สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปชมวิธีการซ่อมรถไฟฟ้า HYSTER สองจุดห้า ตันรุ่น สองจุดห้า จี เอ็กซ์ นั่งขับครับ
ยี่ห้อไม่ดีนะวะ
อาการคือวิ่งเดินหน้าถอยหลังไม่ได้ครับ ยกได้เลี้ยวได้ครับ ขึ้นโค้ด A ศูนย์ หนึ่ง ครับ และก็ได้ทำการตรวจเช็คคือปัญหาที่เสียคือชุดแผงเฟสควบคุมเดินหน้าถอยหลังครับ
เปลี่ยนก็ได้นะ รถเสียเปล่าวะ
เราก็ทำการซ่อมแก้ไขโดยการเปลี่ยนชุดแผงกระบะครับ
เตอร์ร้อน
หรือแผงบอร์ดชุดใหญ่ครับ
เปลี่ยนกระบะพังครับ
เนื่องจากเรามีรถสแปร์อยู่แล้วคือถอดเปลี่ยนเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เนื่องจากลูกค้าต้องการใช้รถด่วนครับ เราทำการเปลี่ยนสลับชุดแผงเป็นให้เรียบร้อยครับ
ใส่เกียร์
แล้วก็ทำการ
ใส่เกียร์
ขับทดสอบดูครับ โค้ดไม่มีขึ้นครับ แล้วก็วิ่งทดสอบ แล้วก็ทดสอบยกดู สรุปครับหายเป็นที่เรียบร้อยครับ
เช็คกันร้อน
ยกแผงชุดเดิมกลับไปซ่อมครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ